ต้นกล้าผักเนาะ ก็คือว่าทางตำบลเพนียดเนี่ยทางผู้นำชุมชนได้คัดเลือกเป็น ตำบลต้นแบบในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารก็คืออยากสนับสนุนให้ ประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยปลูกผักพืชผักไว้กินเองเนาะจะได้ไม่ต้องไปซื้อก็เลยได้มีโครงการเอาต้นกล้าเมล็ดพันธุ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์มาแจกโดยการสนับสนุนของท่านเกษตรอำเภอนะคะซึ่งพาไปรับต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ผักที่อำเภอชัยบาดาลแต่เองเนาะถ้าเกิดเพื่อนบ้านอยากปลูกก็แบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะคะเพราะว่าตำบลนี้อยากจะให้เป็นตำบลต้นแบบในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคเองนะคะเพื่อหนึ่งก็คือจะได้กินอาหารที่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าปลูกเองเราต้อง ทำไงคะไม่ใส่ยาเนาะใช่ไหม ถ้าไปซื้อเขานี่มีแต่สารเคมีใช่ไหมคะและสารเคมีเนี่ยมันจะทำให้มันเป็นการสะสมในเรื่องของการเป็นโรคภัยต่างๆนะคะ